ต้องเล่นให้เหมือนเป๊ะห้ามโป๊ะ
ใครเห็นก็ต้องเชื่อว่าเป็นสัตว์
มันจ้องตาฉันเขม็งเฮ้ยจ้องอีกแล้วเหมือนคนเปรี้ยวตีนยังไงไม่รู้
สวัสดี วันนี้ Movie TwoTone จะมาแนะนำหนังภายใน ห้า นาที โดยหนังในวันนี้ที่เราจะมาแนะนำให้คุณได้รู้จักนั่นก็คือ Secret Zoo เฟค Zoo สู้โว้ย หนังเรื่องนี้เนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะ เป็นหนังแนวคอมเมดี้ โดยมีเนื้อเรื่องที่ว่าชายหนุ่มคังแทซู เขามีอาชีพเป็นทนายของบริษัทแห่งหนึ่ง การเติบโตในการทำงานของเขานั้นเรียกได้ว่าไม่ไปไหนเลยทางผู้บริหารหัวหน้าใหญ่จึงได้ให้โอกาสและมอบหมายหน้าที่ให้กับคังแทซู ไปเป็นผอ.ที่สวนสัตว์ดงซาน ที่กำลังจะเจ๊งขาดทุนย่อยยับ แล้วกำลังจะปิดตัวลง คังแทซูจะต้องเข้ามาฟื้นฟูกิจการนี้ โดยเขามีเวลา สาม เดือนในการที่จะทำให้สวนสัตว์แห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เมื่อเขาไปถึงที่สวนสัตว์กลับพบว่าสัตว์จำพวกสิงโต ยีราฟ และสัตว์ที่มีมูลค่าเนี่ยได้ถูกนำขายไปหมดแล้วการที่ไม่มีสัตว์พวกสิงโตยีราฟเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาเที่ยวสวนสัตว์นี้ได้ และถ้าสงสัยว่าทำไมไม่ไปซื้อสัตว์กลับคืนมาล่ะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลานานกว่า สาม เดือน ซึ่งถ้าเขาเนี่ยทำมันไม่สำเร็จภายใน สาม เดือน หน้าที่การงานของเขาก็คงจะอยู่ที่เดิม และก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป จึงทำให้คังแทซูเนี่ยต้องหาวิธีการที่จะทำให้สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีสัตว์อีกครั้ง และนั่นก็คือ การใส่ชุดสัตว์แล้วปลอมตัวเป็นสัตว์นั่นเอง ซึ่งก็จะมีชุดทั้งหมด สี่ ชุดที่เหล่าตัวเอกนั้นจะต้องใส่ นั่นก็คือสิงโต สล็อต คิงคอง และหมีขั้วโลก ซึ่งคนที่มาเที่ยวสวนสัตว์ส่วนใหญ่อะไม่มีใครมาคิดหรอกว่าต้องมาเจอสัตว์ปลอม และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป พวกเขาเนี่ยจะถูกจับไหม คุณต้องลองไปดู หนังเรื่องนี้เนี่ยเล่าเรื่องไปอย่างราบเรียบ ความตลกนั้นเนี่ยหนังใส่เข้ามาไม่ได้แบบยัดเยียด ไม่ใช่การเล่นมุกโบ๊ะบ๊ะกันไปมาแต่มันเป็นความตลกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เช่นท่าทางของคนที่ต้องใส่ชุดสัตว์ ความวุ่นวายในการจัดหาตำแหน่งของสัตว์แต่ละตัว คือมันน่ารักดีนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบ ประเด็นของการที่เอาคนมาใส่ชุดสัตว์นั้นเนี่ยเป็นพล็อตที่แปลกใหม่และน่าสนใจเลยทีเดียว แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยสัตว์บางตัวเนี่ยแทบจะไม่กระดุกกระดิกเลย จนเราคิดว่าเอาชุดไปวางเฉยๆก็ได้นะ กลายเป็นว่าเราเนี่ยเสียดายกับพล็อตที่น่าสนใจแบบนี้ แต่เมื่อดูไปได้ครึ่งทางเนี่ยความตลกมันลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย อาจเป็นเพราะว่าเราเนี่ยคาดหวังว่าเราเนี่ยจะได้หัวเราะและสนุกไปกับมันจนถึงจบ และนั่นทำให้เราเนี่ยคิดว่าหนังเนี่ยอาจจะเป็นหนังแนวคอมเมดี้ที่ผสมเรื่องราวของความสัมพันธ์ในช่วงท้ายๆของเรื่อง แต่สุดท้ายหนังก็พาเราไปไม่ถึง คือช่วงสุดท้ายของหนังเนี่ยทำเราเกือบหลับ กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของตัวละครก็ไปไม่สุด ความคอมเมดี้ก็ไปไม่สุด และนั่นทำให้เรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยกับหนังเรื่องนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากดูหนังตลกไม่ยัดเยียดมุกตบกันไปตบกันมาอยากดูหนังแบบผ่อนคลายเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเรียกเสียงหัวเราะกับคุณได้และสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นของเราและความรู้สึกของเราคือต้องลองไปดูด้วยตนเองอ่ะจะได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงในความรู้สึกของคุณ และถ้าใครเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้ Movie TwoTone ก็อยากให้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งทุกๆซับและทุกๆไลค์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราได้ดีจริงๆนะ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย